อายลุงลังเลยอ่ะ
ไม่ไม่รุงรังอะดิมันไม่ใช่รุงรังอะสิมี
อ๋ออ๋อนี่ส่วนตัวอันนี้ก็ส่วนตัวนะ
แน็กหลิวครับใช
อ๋อนี่ก็แน็กหลิว
่
แน็กหลิวเยอะอ่ะดูดิดูดิดูดิ
ห้าร้อยดามี
เราจะขิงแล้วนะ
เออมีขิงเลย
สามร้อยหกสิบ
บ้านหลักเร็วบ้านหลักเร็ว
ได้ ให้พี่ดูพี่โน้ตก่อนเออเอาดิอะ
เอาบ้านหลัก
ไปไปไปบ้านหลักไปมีไป อ่ะทุกคนคนมันเยอะทุกคน
ดูลุงลังส่ง
อ่ะให้ดูให้ดูนี้คนมันเยอะเกิน
บ้านหลัก
เห็นไหมครับพี่
ได้ไหม
เอาเลยพี่เอาเลย
อ๋อหรือจะเข้าข้างหน้าไหม
หนูยอมเลยหนูยอมให้พี่ก่อนเลย
อ่า
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
หนูเป็นคนเยอะนี่
อะไรนะ
หนูเป็นคนเยอะนี่
หนูไม่ได้ขิงอะไรเลยมันไม่ได้เยอะ
หน่อยนะคะ ขอถ่ายรูป
แกหยุดดิ ไม่มีคนเยอะจริงคนเยอะมีคนมาหาน้องเยอะเลย
ใช่
อ่ะเราทำให้ตรงนี้
อ่ะเราเอามุมเราเอามุมไหนเรามุมไหน
เออเรามุมไหน
เออ ดูใครมีสองเครื่องก็คือดูสองมุมเลยนะฮะ
ใช่ดูสองมุมเลย
เอาแบบจุกๆเนาะมองน้องดูดูน้องจุกๆกันไปเลย
เอาดีอะ
ยื้อไว้ก่อนนะ
ในดูแรกเราจะทำยังไงให้ทุกคน
เอาละ
เอออ่ะเห็นยัง
เอาละบีบบีบคอกันแล้ว อย่าลืมคาใจให้ด้วยนะ
เว้ยแสบทั้งคู่เลยว่ะ
บ้านหลักต้องขอน้องก่อนแล้วกันเนาะ
อืม อันนี้คือโมเมนต์เอียงอะ
ลูกเขายืนเอียงลูกเขายืนเอียงเราไม่ได้เอียงนะเราไม่ได้เอียง
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องถ่ายเยอะไม่ต้องถ่ายเยอะ
ค่ะ
ไหนใคร ซี เอฟ มาบ้างเนี่ย
เห็นไหมครับ เห็นอยู่ใช่ไหม
ได้ไหมคะ
ตั้งเอียงคอตามลูกอะ <laughs> พวกเองอย่าอย่าทำพากันเล่นดิ อะเอียงคอตามลูกเอียงคออ้าหยอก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 
โอ้ พี่แน็กหล่อมาก
คนคือ <laughs> คนคือ
ไปไหนแล้วนี่ เฮ้ย อย่างเท่เลย ดูภาพไปก่อนนะคะแอดมินพูดไม่ได้นะคะเสียงมันดัง เกรงใจเขา ไปไหนแล้ว
มามีซื้อขนมให้พี่ไผ่นะครับ มีมามีโอนตังมาให้ซื้อของขนมให้พี่ไผ่นี่นะมีครับพี่ไผ่ได้ของแล้วนะ พี่ไผ่ได้ของเรานะครับอตกเลยนะลูกสาวอตกเลยนะลูก เอออันนี้อันนี้พี่ไผ่นะขอขออนุญาตนะครับผัดผัดกันนะ ขออนุญาตผัดผัดกันนะโอเคไหมเพราะว่าเนื่องจากพี่ไผ่อยู่นี่นะทุกคนดูนะปึ๊บ แน็กอยู่นู่น เนื่องจากแน็กอยู่นู่นแล้วพี่ไผ่อยู่นี่ นี่ไงมาแล้วมาคู่เลย ไป
แนน แนน พี่ออกจากเสาได้แล้ว
รัก
อ๋อ ปะ ไปเดี๋ยวลงลิฟต์ เดี๋ยวขอทางให้ป้าหน่อย
ดู ฝากแน็ก
เพิ่งมาหรือเปล่า
สวยจัง แม่ยาก็มานี่ไงแม่แม่มาครับแม่มา แต่คนนี้ที่สุดแล้วเดอะเบสแล้ว ได้ครับแล้วขนมให้ลูกเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าสั่น